ในคลิปนี้นะผมมาเล่นกับสตรีมเมอร์ TikTok นะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมเคยเจอเขาหลายรอบแล้วนะครับผม แล้วก็เคยมีคลิปที่ผมลงไว้เนี่ย แล้วเขาก็อยู่ในคลิปเหมือนกัน เขา stream อยู่ใน TikTok นะครับ เขาน่าจะชื่อดาแหละแต่บอกเลยว่าพีกระสุนของเขานี่คมมากเลยครับ คมชนิดที่ว่าผมนี่ไม่กล้ายืนวัดกับเขาเลย กลัวหัวแตกครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ เขาขยัน stream ใน TikTok มากกว่าผมเยอะเลยครับ แต่เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยผมกำลังเล่นขำๆกับเพื่อนผมอยู่ และเขาก็เข้ามาพอดีอยู่ฝั่งตรงข้าม บอกเลยครับว่าผมนี่โดนนวดอย่างที่คุณดูเห็นเลยครับ อย่างในคลิปนี้เลย และหลังจากจบไปแล้วหนึ่งแมตช์เนี่ยก็เลยมีคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเล่นกันสตรีมเมอร์ฝั่งตรงข้าม ไหนๆก็เจอกันละ
จอยซะหน่อย
อืมไหนๆก็เจอกันละ
หนึ่งเม็ดผ่านไป ยาวไม่เลย
อืม ไปบน
อยู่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 ยาว อือเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยแม่นซะด้วย โอ้ ในนี่ก็มีเหรอ จบกันงั้นน่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟรีสปอร์ตยืนบ้าน
สันเจ้า
<laughs>
หวังเชามาฮั่นปังเรียบร้อย
เรียบร้อย
Mission fail. Okay, let's go.
โอ้ยเต็มห้องเลยเว้ย
อืม เฮ้ยมีลูกซองโอ้โหเรียบร้อยยาว รอฟังเสียง
อืม ไปไหนอ่ะ อีกสองคนไปไหน เอ้า เอ้า แล้ว แล้วอยู่ตรงนี้ตั้งนานเหรอ ถามจริง เออ สาม สอง หนึ่ง
อืมอืมเฮ้ยมาอืม
โผล่เหรอ
โอ้โห มีสองสามตัวได้ ว้า
งานงอก
Protection.
ถ้าโดนดักนี่จบเลยนะ
อืม มันอยู่ตรงห้องเขียวอยู่
Double kill.
ขาวอันนี้ช่างสวยเหลือเกิน
ต้องบี นึกว่าไม่มีอะนะเออะเลยไม่ได้เล็ง เออ อะไรวะ
Bomb has been planted.
เพื่อนเลือดเหลือสอง
จริงไหมเนี่ย
จริงเจ็บหนักมาก จามใส่ก็ปิวแล้ว
ตายแล้วอย่างนั้นอะ
Triple kill.
โอ้ไม่โดน
เออ
แล้วยิงคนเนี้ยโดนหนึ่งนัดไม่ตาย
Protection.
เหลือสิบอ่ะ
เหลือสิบเหรอ
เออเลือดเลือดเหลือสิบ
อ๋อ
Bomb defused.
อะไรอะเฮ้ย ตายแล้วกระสุนค้างก็แปดอะไรวะไม่ลงอาคมมาเลยเนี่ย
Mission failed.
หลังเป่าคาถา
เออไม่ได้เป่าคาถาเลย
ไปหัวกระสุนไปหลงไหลฝั่งนู้นเนอะ
อืม อืม อืมอุ๊ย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  โอ้โหแล้วดูทีมเราเล่น มีตัวแท้งแล้ววะ ระวังเคมอนะเข้าไปอะ
โอ้โห
Double
อยู่ไหน
ต้องให้เออ ที่ที่นี่โดนนะ
อือฮึ
ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่นายซิ่งอะยูโน่
<laughs> สัตว์อะไรสิ เมื่อกี้ช็อกไปแล้วยูโน่รู้ป่ะ
<laughs>
โอ้เขามาไวว่ะ
อืม
อืมเขามาไวมากเลย
เดินไวมาก
สามสองหนึ่งเฮ้ยช้าไปเฮ้ยเร็วไป <laughs>
เฮ้ยสไนด์ <laughs> เขาก็ยิงที่ไม่โดนวะ
ไผ่ ฝั่งตรงข้าม
ตรงยาวเออ
อ๋อ
นั่นเน่ เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยทีนี้จะไม่โดนโหตายแล้ว โอ้เลิกเลยเลิกเลยอย่างเงี้ย <laughs> เลิกเลย เลิกเลยอย่างเงี้ยยิงเงี้ยเลิกเลย เสียวหัวนะผมว่า ผมว่า ผมว่าอืม
แค่นั้นแหละหลังแต่ง
โอ้โหชอบพรศักดิ์สองแสงกันเลย
<laughs> ขบวนนี้ครับ หนึ่งโถผ่านไป คงเอเห็นแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คงเอสอง น่าจะขึ้นเอบนแล้ว อุ้ยนั่นไงสามแยก ขึ้นบี เออ
โอ้ย
ตัวนี้เจ็บ
ได้บี
รักบี้ อีกตัวหนึ่ง
โอ้คนนี้โดนแน่เลยวะ
เป็นทีเจ็ด
โดนคนนี้แน่เลยกู
เดี๋ยวบอกให้ว่าอยู่ไหนเส้นขึ้นเลยยอกยอก
<laughs> เปิดโปรกันแล้ว
Bomb has been planted.
อ้าวเขาวางไหนวะแซก
วางบีไหม
เออนึกว่าฟังเพี้ยน ไม่เสียงมันเบาจังวะ
Chain killer.
เออ
Bomb defused.
อืม เกือบแล้วไม่ล่ากู
เหมือนเฉียดหูไปเมื่อกี้
Mission success.
เออ
Okay, let's go.
เดี๋ยว
Double kill.
อืม
Triple kill.
คนบ้าอะไรยิงศพซ้ำ กูนี่เอง
Chain killer. Bomb has been planted. Chain killer.
เอ เอ้า เอ้า อืมเห็นนะ
Bomb defused.
<laughs> เห็นนะ
Red team win.
<laughs>
All right, let's move out.
พี่ดู
ลองกันสักเอ้ย
อืม
เพิ่งเห็นผู้กององค์อาจ
อุ๊ยโอ้
แล้วกูยิงเขาไม่โดน คือ เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย เอ เอฟ เค เรียบร้อย แม่ ตรวจ ตรวจพบคนมาช่วยทีมโยนเกมครับ
อืมแบตหมดว่าเมาส์อะ
โหตาย แล้วเย็นนี่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ป่ะ
อุ้ย
โอ้โหอย่างวะ ผมกริป โอ้ยโดนแล้วว่ะโดนแล้วโดนแล้ว
All right, let's move out.
พี่กูอยู่ไหนวะ
เอาใหม่เอาใหม่ขอแค่ตัวใหม่
อยู่นั้น
ที่ไม่ได้ทันตั้งตัว
อืม
เฮ้ยเอ้า
โอ้เฮ้ย ได้เหรอวะกูรอดได้ไงวะ
Helmet protection. Helmet protection.
โอ้ตอนแรกถือมีดคู่ไม่เอาละถือเซเบอร์เลยดีฝ่า
อย่ายิงอย่างนี้สิ
หนักหนักใจเหมือนกันที่ต้องยิงแบบเมื่อกี้ เสียวโดนตัวเองเหมือนกัน
อุ้ยเพื่อนอุ้ยผู้ลั่นจัด
อุ้ย โอ้
อุ้ย
โอ้ตานี้
เหลือไว้บ้างเหลือไว้เคี้ยวบ้าง
โอ้โห โอ้โห
Helmet protection.
เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
นะครับ
อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ
เออเกิดอะไรขึ้นอะ
เออ
All right, let's move out.
อุ้ยลูกซองก็เอาเรื่อง
ลูกซองเอาเรื่องเลย
เกินเกิน
เฮ้ย นัดแรกไม่ไหลไม่โดนได้ไงวะเอมีเอตัวนี้
ขอเคี้ยวบ้างดิ
โดนแน่เลยวะดูแล้ว <laughs> ไม่เคี้ยวหรอก ต้องต้องแยกกันหน่อยอะตอนเนี้ย
หิวหิว
เออหิว
อุ้ย
เกินไปวะ
เออร้อยเมตรเลยนะนั่นอ่ะ
เฮ้ย ทางลอยบีบีบี กูเจอทางลอยไปเรียบร้อยเมื่อกี้ เอาเอาหน้าถ่ายกำแพงไปวะ
อ้าว
Double
สามเหลืออีกสามคน
Bomb has been planted.
โอ้ทีมเรามีลูกซองนี้ก็เชลแล้ว อืมนี่ทีนี้ยังไม่โดนดูด้วยนะ
เรียบร้อย เชี่ย
โอ้โห
Blue team win.
เล่นซอง เล่นซองไม่พอ นี่เอามีดต่ออีกเหรอขอไปแล้ว
ทีเก้าสิบแม่นมากครับ
อุ้ยอุ้ยพี่อุ้ยพี่ตามาเองเลยพี่ตามาเองเลยทุกคนสวัสดีครับพี่ตาโหโดนพี่ยิงไปสิบกว่าตัวงอมออกห้องดีกว่า งอมอ่ะโดนพี่ตายิงอ่ะ เจอพี่ก็สิพี่โอ้โห
พอภารกิจอะไรครบมันเลยเบื่อ
ตัวจริงสิ่งจริงของจริงอะคนเนี้ยแต่โดนพี่ต้ายิงไปหกตัวติดอะงอมอะไม่เชื่อถามพี่อาป่าได้นะไอยอาป่อได้นะ
ช่องหน่อยครับ
อ๋อก็สวัสดีครับผมฝากช่องด่า เอส บี เค ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนมาเล่นผีเก้าสิบดีกว่าโชว์พี่ตา
แอด taplaygame ห้าร้อยห้าสิบห้า ให้อีกห้าชั่วโมงวันนี้
ฝ่ายนะพี่พี่ป๋อ